ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M คูโบต้าซิ่ง V2 อันนี้เป็นคลิปแรกเปิดช่องใหม่เลยนะครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวโพด ดินแฉะๆเลยนะทุกคน ให้ดูสภาพข้าวโพด วันนี้แดดเต็มใจครับ แต่ว่าไม่รู้ตอนบ่ายจะเป็นยังไง ข้าวโพดก็ออก สดๆหน่อยนะครับ มันยังไม่แห้งดี น้ำมีหล่อเลี้ยงตีนดีจังเลยทุกคน ดิน มันจะได้ไม่ยัดล้อนะ ถ้าเป็นคูโบต้านี่เวลาดินเหนียวมักจะยัดยางนะครับ มันมักจะหลุดง่าย ไปแบบนิ่มๆเลยครับ เดินไวหลายเจ้าของนาเขาก็ไม่ชอบ คันนี้แต่ก่อนมันต่อตะแกรงยาวนะทุกคน แต่ว่า เปลี่ยนปรับสูตรใหม่แล้ว ไอ้แบบนั้นมันก็ work นะทุกคน แต่ว่ามัน ไอ้ยังไงอะ มันยุ่งยากอะ มัน คือเวลาเปลี่ยนเกี่ยวข้าวทีมันหลายอย่างเกินอะ แต่แบบนี้มันก็สะอาด นี่นะครับเจ้านี้ ทำแถวตามยาวเลยเกี่ยวง่ายหน่อย แล้วก็มีน้ำหล่อเลี้ยงพอดีเลย นี่ครับมาดูสภาพข้าวโพด ก็ประมาณนี้ครับข้าวโพดหน้าฝน ไม่ได้รดน้ำบ่อยครับ รดน้ำไม่กี่ทีก็ได้เกี่ยวแล้วหรือบางเจ้าก็ไม่ได้รดน้ำเลย